ใส่เกียร์ถอยนะรุ่นนี้นะ
อืม
รุ่นใส่เกียร์ถอย ซื้อมาเพิ่มเก้า เก้าบานพี่น้องเอ้ย
เลย
บานบงเยี่ยมนี่เก้าบานเพอมีอยู่ บานเก้าพอบ่สามบานบ่ ครับอืม
อ๋อตึกแขนโคตรใหญ่เลย
หนักบ่ แปดสิบได้ตัวนี้
เลย
แปดสิบ คูณ อ่าสองเมตรพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปถอยเลยใส่เกียร์ถอยไปเลย
พี่ก็ถอยเลยบ่
ใส่เกียร์ถอยเลย
เลย
เออ อ่ามีปูนอยู่สามสิบซอสเนาะ
เลย
สามสิบสอบ ได้กะแฮ เอ้ยได้กะทรายรถหนึ่ง
เลย
อ่าพอดีเป็นสามสามล้านสี่ อ่า ชุดชุดที่ว่าที่ว่าบ่แสนสร้างมาใหม่ที่ว่าต่อจากกันสองตัวมาหั้นเด้อ
เลย
อ่าเจ้าก็เห็นอยู่ว่าเพิ่นมาส่ง
เลยเห็น
อืม อืม แต่วันนี้พอเพิ่นเฮ็ดรถนี้ไปแล้ว มันบ่พอบัดนี้
เลย
อ่าบ่แสนก็สั่งมาอีกสิบเอ็ดสอบอ่า
เลย
พอดี เก้าแสนแปดสิบพันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิบเอ็ดสอบนี่เพิ่นบ่ได้อยากมาส่งเนาะแต่ว่าบ่แสนบอกให้เพิ่นคิดค่าน้ำมันเพิ่มอีกหั้นนะเพราะว่าสิบเอ็ดสอบมันน้อยนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มาส่งให้เนาะให้บิลตัวนี้ อ่า อ่านี่นี่ เป็นเบิ่งว่าเพิ่น เนาะตัวนี้เอ้ยบ่แม่นบิลมื้อนี้ตัวนี้เนาะ อ่าบิลบิลตัวอันสามสิบ อ่าปูนสามสิบสอบกับแร่ทรายอีก อ่ารถหนึ่งนั่นเนาะอ่าสองล้านสี่ตัวนี้ แล้วก็เพิ่มมาอีกสิบเอ็ดสอบ เนาะ อ่าพอดีเป็นเก้าแสนแปดสิบพัน เพิ่นบวกค่าน้ำมันนำตัวนี้เพราะว่ามันน้อยสอบเด้ เนาะ แล้วก็มื้อนี้ มื้อนี้นี่ อ่าเป็นพวกบาน สามล้านแปดแสนห้าสิบพันกีบเฉพาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันครบอย่างหนึ่งเนาะ ว่าบ่แสนมาแล้วเพิ่นลืมพี่น้องเอ้ยเพิ่นลืมเอาให้ แต่ว่ายังบ่ทันได้คิดเงินดอกตอนนั้นก็มันเป็นง่วงเวลาเราเปิดประตูโรงเยี่ยมน่ะเราสิล็อกไว้บ่ให้บ่ให้ลมพัดได้นะ เออ มันแตกไปแล้วบ่ไม้ เดี๋ยวตับปลายพี่น้องเอ้ย เออต้องมาอีกวันนี้ โบกแล้วเรียบร้อยเทพื้นเรียบร้อยนี่เนาะ แข็งแล้วบ่นี่ เออแข็งแล้วเนาะ โอ้ขึ้นมาได้ แล้วก็เปิดน้ำล้างเอาบ่ได้ มาเฮาแก้แบบเปิดน้ำฉีดล้าง เอา ฟอยล์มาปัดกวาดล้างออกเนาะ น้ำมันคือมีแต่หญ้าแต่ว่า เนาะ
เออ เศษไม้เศษหยังคือเป็นได้เนาะ
อืม ฮ่าโธ่ กำลังเลี้ยวมันมานี่เด้เนาะ
อยู่จะโลกอยู่จัง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเพื่อนสุขูสุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่อแสนอีกแล้วเนาะมื้อนี้เดินทางเข้ามา บ้านน้องอ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะมาอัปเดตเบิ่ง เพิ่นเบิ่งซานเพิ่นเนาะโอ้ เบิ่งแข็งบ่แล้วนี่
แต่งแล้วเนาะ
อ่า หอยมันเป็นฟองเด้ โอเคละเทเรียบร้อย อ่ายังแต่ติดบานประตูบาดนี้ ติดบานประตูแล้วถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเลย อยู่ได้ เนาะ อืม เฮือน อ่าอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นน่ะ แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งห้องแถวเนาะ
แบ่งครึ่งห้องแถว <laughs> สไตล์โอ้ทางนี้เพิ่นเฮ็ดกันไดเด้น่ะ สองขั้น อืม เอ้าคือสิเฮ็ดสองขั้น สูงบ่ได้สองขั้น
คือบ่หารสามเนาะ
เออสามก็พอดีแล้วถือว่าเราเทถมมานั้นก็ยังเหลือขั้นเดียว อือ
เป็นคนเดียว
แต่ว่าเครื่อง บริเวณรอบบ้านเพิ่นนี่ยัง รกอยู่พี่น้องเนาะยังบ่ทันได้แปลน ก็บอกให้เพิ่นเก็บกวาดอยู่ สร้างมันก็สิแล้วแหละบัดนี้ น้องอ้ำอยู่เรือนอยู่บ่เนาะ อยู่อยู่เนาะ น้องอ้ำมาพี่ละ ใส่หมวกก่อน ได้ได้แบบนี้ ฮ้อน อยู่เรือนกับไผนี่
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
โดย
สบายดีเด้อ
โดย สบายดี
อ่าอยู่เรือนผู้เดียว
โดย
เอื้อยเจ้าเด้
เอื้อยน้อง ไปไส
ไปไส
น้องบ่รู้
อ๋อ
<laughs> น้องเลิกมาแต่โรงเรียนแล้วบ่เห็นเพิ่น
ตัวเฮียมานำทางได้บ่จัก เก้าบานเนาะ สองสี่หก เจ็ดแปดเก้าเอ้ยครบอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย ฮ่าโธ่
อันนั้นแก๊สที่สั่งนะบ่าวนะ
หืม นี่
เออ
แก๊ส เป็นพวกบานพุ่มบานพับ
โดย
บานพับมัน บานประตูนี่แหละ
โดย
อ่าซื้อบานซื้อ อ่าเครื่องอันนี้มาให้มื้อนี้น่ะเนาะ
โดย
ปูนเบิดเลยบ่น้อง
โดยนะยังเหลือแต่สอง
เออเหลือแต่สองสอบนี่ อ่าเพราะว่า ตอนที่ว่าบ่แสนบ่ได้เข้ามานั่น ก็สั่งปูนมาอยู่มีมีบิลอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามาบ่ทันเครื่องเพิ่นเฮ็ดไปเบิดแล้วเครื่องนะ
<laughs>
<laughs> เจ้าเห็นอยู่นะว่า ฮะเห็นอยู่เนาะ
เห็น
เออป้าเอาเอานี่ไปไว้เพิ่นก่อนไปอ่ะเอาไปเอาไปไว้เฮือนเพิ่นเลยเด้อ อืม
โดย
ป้าไปหันเลยเพราะว่าได้ก็ให้สร้างมามา อันนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้ยไปเนาะ อันมือว่าแสนแก่ได้นักมาบัดอยู่เนาะ มอยจอแท้นี่เนาะ อึ๊บไปไปหยังคนเองก็ได้พี่น้องเอ้ย
ไว้ห้องเสร็จแล้วป่ะ
ฮะ
ห้องอะไร
เอาไว้เอาไว้ห้องอะไรก็ได้ ไปคนนี้จอยเปล่า เอาไว้นี่ก็ได้ มันแข็งอะไร เออ ไป
มันเป็นห้องปูนแย่
พองมันซื้อบ่เป็นหยังดอกอันนี้เนาะ บ่ย้านก็ได้ แข็งแล้ว ไปหามันนี่ มานัก อ่า เพื่อบ่อยู่ติเพิ่นไปขายหมูบ่
โดย บ่นะ จักเราไปเสียน้องก็บ่รู้
เจ้ากำลัง
น้องเลิกมาแต่โรงเรียนแล้วบ่เห็นเพิ่นอยู่เรือน
เออ ว่าบ่ได้โทรบอกว่าว่าสิมา หาจักป้าก่อน
โดย
ทางนี้มือเด้อ โอเค เดี๋ยวสิโทรบอกช่างมาเพิ่นเพิ่นรู้ว่าบานมาแล้วเพิ่นสิมาติดให้เลยดอก บ่ได้โดนดอกน้องเอ้ย ทรายตัวนี้ว่าเพิ่นมาถอกล่าสุดน่ะถอกอย่างนี้เลยบ่
โดย
เออ เอาได้ต้อมไว้เด้อบัดนี้เด้อน้องเด้อ
โดย
ต้อมแล้วก็เอาบล็อกน่ะมาคั่นไว้มันจั่งบ่สะทรายมันจั่งบ่เสีย
โดย เรียกมาแล้วเสียงแอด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 มาแล้วโดย
มาแล้ว อ้อ ไป ไปเทื่อสองแผ่นคือเก่านะถ้าจะเอาคนละแผ่นก็ ก็หนักเอาไปไปที่ก็สิ ง่ายง่ายกว่าเอ้ยมันมันมันสิเบากว่ากัน
โดย
ที่ว่ามีบานสามบานบ่อยู่ไส
บ้านผู้ใหญ่บ่
ปะก่อน โอเค สิบานมาให้ ฮ่าโธ่ แหลดเนาะ
โดย แน่มื้อนี้มีลมเมื่อวานนี้บ่มีลม
เออ สงัดบ่
โดย
มาอีกรอบนะ เบิดพี่น้อง ว่านี่สร้างมันมาบ่
มาวันนี้
มันมาเทพื้นนี่บ่
โดย
เออ มาเทพื้นติ
โดย
อันนี้บ่ได้มามื้อนี้เนาะ
โดย
อืม สบุญนี่บ่ได้เข้ามาหาเจ้าบ่เดี๋ยวนี้
บ่มายังไม่เข้ามา
โอ้ เอาใกล้จะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
อีกอ่า จักรอบบุนี่ สามรอบบ่
สอง
ฮะ
สองรอบ
สองรอบบ่
เลย
เห็นบ่
เลย
ไปสองแล้วบ่ใหญ่ไปสองแล้วบ่
ส่วนใหญ่นี่ไปเทราเพน
เอาอยู่ไปสองรถ
<laughs> มันหนัก
โอเคไปไปเลยย่างเลยขึ้นเลย ขอใส่เกียร์ถอยนะรุ่นนี้ รุ่นใส่เกียร์ถอย ซื้อมาเพิ่มเก้า เก้าบานพี่น้องเอ้ย
เลย
บานบงเยี่ยมนี่เก้าบานพอมีอยู่ บานเก้าพอบ่สามบานบ่ มันจะวงเหรอประตูไปเยี่ยมอ่ะ
สาม
เก้าสาม เก้าสาม สี่ หกบ่ หกคือเก่าบ่ นี่ก็สามนั่นก็สามติเป็นหกเนาะ เออ แม่นบ่
เลย
เออ อ่า <laughs> เออมันจะลงมานี่บ่ จักหน่อยก็ได้ อืม อ่า อ่าโอเค ฮึบอืม
อ๋อตึกแผ่นโคตรใหญ่เลย
หนักบ่ <laughs> แปดสิบได้ตัวนี้
เลย
แปดสิบ คูณ อ่าสองเมตรเป็นยังไงเนาะ ไปถอยเลยใส่เกียร์ถอยไปเลย
พี่ก็ถอยเลยบ่
<laughs> ใส่เกียร์ถอยเลย
เลย
<laughs> เออ อึ๊บ อ่า อ่า ใส่เกียร์ถอยโอ้ได้เงี้ยครับว่าตัวนี้เนาะ เออ โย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  โอเคตอนนี้ป้าไปดุมก็ได้ ไปดุมนี้ วางก่อนวางก่อนได้เดี๋ยวเด้อวางขาหนึ่งก่อน วางโอ้ยโอ้ย อ่า โอเค เอามาเลย ฮ่าตัวบานบักใหญ่เนาะ แปดสิบ เผื่อมันครบมันยังอีกพี่น้องเอ้ย ดูในนี่อ่ะมี นี่แหละ โอเคกับยาเนาะเป็นพวกอันไล่ก่อนล็อกอันนี่แหละเนาะ อ่า โอเคพี่น้องเอ้ยครบสุดเบิดอยู่ในนี่เด้อ อ่ามาแต่ใส่ก่อน
มาเอาไม่เฒ่าครับไม่เฒ่าไป เขาสโลปมาสำบาย
เอ่อก่อนจะร่วมอยู่ใส่
นี่นี่แหละ
เป็นยังก็
เพิ่นไปไข่
เออ
มันบ่มีรถ
เออเป็นไข้เนาะ ไปออกมานอกพี่จังบ่ฮ้อน อ่าตัว <laughs> เอ้ยบ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> นี่จะเป็น บินรายการที่ เบา อ่าซื้อมื้อนี้แล้วก็มื้อก่อนนั้นเด้อ
โดย
เพราะว่ามื้อก่อนน่ะ เบาสั่งเครื่องมา สั่งปูนทางสั่งมานเพิ่นว่ามันมันบ่พอบ่
โดย
อ่าปูนล็อตก่อนน่ะนะล็อตที่ว่าบ่แสนสั่งมาสองโตนน่ะนะพี่น้องเนาะบัดนี้เพิ่นทั้งโบกทั้งเทพื้นน่ะมันบ่พอ
โดย
เนาะ ก็เลยอ่ากิ่งมาหาทางอัน ร้านเนาะขายเครื่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ามีปูนอยู่สามสิบซอสเนาะ
โดย
สามสิบสอบ แล้วก็แห่ เอ้ยแล้วก็ทรายรถหนึ่ง
โดย
อ่าพอดีเป็นสาม สามล้านสี่ อ่า ชุดชุดที่ว่าที่ว่าบ่แสนสั่งมาใหม่ที่ว่าต่อจากกันสองโตนมาหั้นเด้อ
โดย
อ่าเจ้าก็เห็นอยู่ว่าเพิ่นมาส่ง
โดยเห็น
อืม อืม แต่วันนี้พอเพิ่นเฮ็ดล็อตนี้ไปแล้ว มันบ่พอบัดนี้
โดย
อ่าบ่แสนก็สั่งมาอีกสิบเอ็ดสอบอ่า
โดย
พอดี เก้าแสนแปดสิบพันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิบเอ็ดสอบนี่เพิ่นบ่ได้อยากมาส่งเนาะแต่ว่าบ่แสนบอกให้เพิ่นคิดค่าน้ำมันเพิ่มอีกนะเพราะว่าสิบเอ็ดสอบมันน้อยนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มาส่งให้เนาะในบิลตัวนี้ อ่า อ่านี่นี่ เป็นเบิ่งของเพิ่น เนาะตัวนี้เอ้ยบ่แม่นบิลมื้อนี้ตัวนี้เนาะ อ่าบิลบิลตัวอันสามสิบ อ่าปูนสามสิบสอบกับแห่ทรายอีก อ่ารถหนึ่งนั่นเนาะอ่าสองล้านสี่ตัวนี้ แล้วก็เพิ่มมาอีกสิบเอ็ดสอบ เนาะ อ่าพอดีเป็นเก้าแสนแปดสิบพัน เพิ่นบวกค่าน้ำมันนำตัวนี้เพราะว่ามันน้อยสอบเด้ เนาะ แล้วก็มื้อนี้มื้อนี้นี่อ่าเป็นพวกบาน สามล้านแปดแสนห้าสิบพันกีบเฉพาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันครบอย่างหนึ่งเนาะ ว่าบ่แสนมาแล้วเพิ่นลืมพี่น้องเอ้ยเพิ่นลืมเอาให้ แต่ว่ายังบ่ทันได้คิดเงินดอกตอนนั้นก็มันเป็นง่วงเวลาเราเปิดประตูโรงเยี่ยมน่ะเราสิล็อกไว้บ่ให้บ่ให้ลมพัดแต่นะยังแต่ตอนนั้นแหละอ่ายังบ่ได้อันยังบ่ได้เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตัวน่ะ
โดย โดย
เดี๋ยวมารอบหน้าผู้ใดสิเอามาให้เด้อ
โดย
อ่าคือนี่ให้เพิ่นติดในชุดนี้ไปก่อนเนาะ
โดย
อืมถือว่าสามบิลมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเครื่องของที่ว่าเราสั่งมาน่ะเพิ่นเอามาเทเอามาโบกเบิดแล้วเนาะอ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นแล้วจักจักมื้อแล้วเนาะ
โดย โดย แล้ว
ที่เมื่อวานนี้
ตอนแรกเนาะ
อื ม
เพื่อเฮาตอนนั้น
อ่ารวมกันมันเป็นเท่าใดโทรศัพท์บ่มีเนาะอืมเบิ่งหาว่าไปสิรวมเบิ่งยอดรวมมันนะมาข้อยสิสิรวมเบิ่งมันเท่าใดสามบิลนะสามล้านสี่แสนล้านสี่แสนบวกเก้าแสนแปดสิบพันเก้าแสนแปดสิบพันเก้าแสนแปดสิบพันบวกสามล้านแปดแสนห้าสิบพันแปดแสนห้าสิบพันรวมเบิดพอดีเป็นอ่าแปดล้านสองแสนสามสิบพันกีบได้ไหมเนาะสามบิลนี้พี่น้องเด้อ
โดย โดย
อ่าเอาโอเคพี่น้องเอ้ยประมาณนี้บิลบ่เก็บไว้คือเก่าเด้อมีแต่ว่าตามนี้เลยเนาะจ่ายเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเครื่องก็ตามที่เพิ่นมาส่งนั่นแหละเด้อ
โดย โดย โดย
ทางบ่แสนก็มีสั่งเอาเข้ามาก่อนซี้นะบางเทื่อเราเข้ามาบ่ทันหั้นนะมีแต่สั่งเครื่องเข้ามาให้ทางช่างเพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วก็เข้ามาจ่ายเงินนำหลัง <laughs> อันนี้น่ะคือบ่ได้แบบว่าอ่ามาสั่งแล้วจ่ายเงินโลดได้พี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่ามีแต่ว่าเออค้างบิลเพิ่นไว้ก่อนมีหยังให้เพิ่นเขียนบิลไว้แหละบ่แสนเข้ามาแล้วก็จั่งมาจ่ายเงินซี้นะคือมื้อนี้ก็มาจ่ายเงินสามบิลนี่แหละนี่ติดหนี้เพิ่นไว้ก็ถือว่าหลายมื้อเติบเดะนี่ <laughs> ถือว่าจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
ก็เป็นเงินของทางไอ้บิ้งไอ้เพชรคือเก่าเด้อน้องเด้อที่ว่าซื้อเครื่องซื้อของมาให้จนเพียงพอเนาะ
โดย โดย
อ่าแล้วก็บานก็มาแล้วเรียบร้อยมีแต่ว่าถ้าให้ทางช่างมานเพิ่นติดตั้งบัดนี้เด้ออ่าเพิ่นตั้งเพิ่นติดตั้งแล้วมื้อใดแล้วก็
โดย
อ่าจะบอกว่าสิเข้ามาเบิ่งเด้อเพราะว่าออกจากนี้ก็สิพากันขึ้นไปอั่นพระลานไชคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม โดย
อ่าแต่ว่าบ่ได้เข้ามาหลายมื้อเติบอยู่ดอกเพราะว่าสิขึ้นไปนอนอยู่พู้นคือเก่าเนาะ
โดย
เอามีแต่ฝากขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นแหน่เนาะ
โดยขอขอบคุณขอบคุณแม่บิ้งหลายๆเด้อที่ช่วยเหลือลูกขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนอนหลับให้แม่ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้แม่ได้เงินแสนแบมือมาให้เจ้าได้แก้วมณีโชคเด้อสาธุ
โดย โดยโดยเนาะเอาถือว่าใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ปิดบ้านใช้ก็แม่น อ่าขึ้นได้แล้วบัดนี้ขึ้นได้นอนได้แล้วบัดนี้เนาะ
โดย โดยทางน้าบ่าวก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่มาช่วยเหลือน้องขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีไปไสก็ให้รอดปลอดภัยเด้ออ้ายสาธุ
อ่า โดย โดยโดยขอบใจหลายๆเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเครื่องเครื่องเราเบิดเลยบ่เครื่องบัดนี้ ฮะ
โดยเหลือปูน
อ่า เออปูนก็เบิดแล้วเนาะ
โดย
แร่ทรายก็พอดีเบิดเลยนี่เนาะ <laughs> เออ อ่าอย่าลืมเก็บไว้เด้อน้องเด้อไม้โซดาเด้อ จักหน่อยอันมีแนวมาเหยียบมาหยังมันสิหักทิ่มซื่อๆเอาไว้ใช้แนวอื่นไปหั้นนะคันคือว่าเรามีแนวใช้ก็ใช้ไป ว่าได้
โดย
อ่า เก็บไว้ อ่าได้หยังมา เสียค่าไฟบ่ เสียได้ปานใด ใช้เบิ่งดู แม่นบ่ โดยแหละไผสิเออ เออ อ่า
มีรายการให้กันเด้
<laughs> เพิ่นก็มีอาการคือกันเด้โอ้ยเนาะ
ยาจะไปใหญ่เว้ย
<laughs> เออ มาเอามักซีรีให้ก่อน <laughs> กินกินข้าวยังมื้อนี้มีได้กินบ่น้องอ้ำ
โดยบ่มี
อืมบ่ได้ไปต่อยไข่มดแดงบ่ อันเครื่องนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเป็นเครื่อง อ่าของทางพระอาจารย์ที่เอาขึ้นไป ร้านไซนำ
โดย
ติดรถไว้นำเพราะว่าบางเทื่อก็ไปพ้อครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งก็เราก็เอาไปให้เพิ่นน่ะนะ เอามาไว้แต่โดนแล้วเขาอันเสื้อผ้านี่นะแต่โดนแหละ <laughs> เออมันเป็นเครื่องของทางพระอาจารย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาติดรถมานำ อ่าโอ้ยฝุ่น อ่ะน้อง บักสะดี
โดย
โดย <laughs>
สิริสุขๆร้อนๆเลย
ยังฮ้อนได้ได้น่ะยังใหม่ๆเลย ต้มมามาต้มมาใหม่ๆเลย
โดย โดย
อ่า เออให้เพิ่นให้เพิ่นแหน่ให้เพิ่นถุงหนึ่งอยู่ เออเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นกินอะไรผู้นี้น่ะ
แม่ส่งนึงเด้อ
เออให้อยู่ดอก <laughs> อ่า ไปก็ใกล้สิแล้วแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า อันบ่เพิ่นมาอันแคปรูปไว้นะ เห็นบ่เออ ไป บัดนี้ ไปเด้อน้องเด้อมีแต่สิไปป่าได้บัดนี้เด้อ
โดย โดยเพื่อนบ่ลูก
มีแต่ เออสิเข้ามาเบิ่งมื้อใหม่เพิ่นแหละเดี๋ยว อ่าฉันบอกทางช่างมานเพิ่นให้เพิ่นมา อ่าติดบานให้เนาะ
โดย
ติดบานให้ก็ถือว่าโอเคแล้วส่ำแล้วแล้วบัดนี้น่ะเนาะ
โดย
อ่า ล้างก่อนเด้อน้องเด้อมันแข็งแล้วก็เอาฉีดน้ำเอาฟอยล์แข็งๆน่ะมากวาดกวาดให้มันให้ให้ให้ขี้ปูนมันออกอะนะอ่ามันจั่งเวลาเราอยู่มันจั่งบ่ผุขึ้นมา อ่า มันจั่งทำความสะอาดนำมันล้างอ่าขี้ปูนออก <laughs> เออเอาดีใจนำเด้อน้องเด้อได้เฮือนได้ซานได้ใกล้สิแล้วแหละเนาะพุ่นแหล้วบัดเราสร้างบ่เฮ็ดแล้วแล้วก็อนามัย เดินนี่แหละนี่
โดยโดย
อ่าตามขอบเฮือนขอบซานให้มันแปลนเด้อ จักหน่อยเจ้าของได้สิย่างเตะเองเนาะ
โดย
<laughs> ออกมากลางค่ำกลางคืน ห้องน้ำอยู่พุ่นบัดนี้เนาะ
โดย
เออ ถือว่าเป็นเฮือนสองหลังบัดนี้พี่น้องหลังนั้นก็อีกหลังหนึ่งเนาะ <laughs> ไปเด้อกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยโดยสบายดีเด้อน้องเด้อเนาะ
โดย
โดย
ลืมไมค์ที่สุดนั่นนี่
<laughs> ไปเลยบ่
โดย
<laughs> เออ อ่ะ